สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดป่าหน่อไม้เลย หน่อไม้นะบ่ต้องถามพี่น้องว่าหน่อยหรือหลาย พี่น้องก็เห็นอยู่ดอกผู้ ตั้งชะงูสะเงาอยู่ผู้ อู้เฮ้ยนอนนะเฮ้ย จะถิ่มหน่อไม้ไว้ก่อนบ่เมื่อกี้นี่ ไม่ใช่ เคยเห็นนะ
คานไป นี่แข้งตาแดงไปแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้ หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย จักอยากหาบ่จักอยากสอมหน่อไม้ บ่จักอยากถ่ายคลิปพี่น้อง ตอนนี้ก็แยกกันไปแล้ว เขาปะว่าเขาอัน น้องแคทก็จักไปทางใดดอก เฮาน่ะอยู่อีกฝั่งของชุเพิ่น พี่น้องเอ้ย อาซาซุยกะสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเป็นระยะระยะเนาะ เพราะว่าต้องเอาหน่อหมอกหน่อไม้เบิ่งในผู้พี่น้องผู้ส่องไปแล้วผู้ก็เห็นผู้ เบิ่งในพี่น้อง โอ้ย โพดโพหน่อไม้ ใหญ่แฮงอะไรพี่น้อง คักหน่อไม้ เฮาเอาเมือปะไว้อยู่รถนำเลย มาเบิ่งบ่าวใจอีกตัวนี้ เขาป่าแล้วสีกล่องคืองามแท้วะ ตัวนี้สิบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้
แล้ว
ใหญ่เติบบ่ มา วีออกมาดู
วีบ่
วี โตปูโลดบ่เนี่ย ป๊าด หุย สะออนซอน สะออนซอนเจ้าแฮงแท้ สิวีออกมาอีกบ่ฮะ
บ่ วีไม่ได้ เออ โอ้โห โอ้ย ประคมน้ำแทนตีนตัวเอง ว่าคนโง่ตายเบิดยังอยู่
ยังเจ้าของ
ยังเจ้าของ ประคมน้ำใส่ตีนตัวเอง
มันเป็นยังดอกเจ้าของโง่
โอ้ย เหนื่อย
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ที่เขาเอิ้นว่าห้วยเจียว ที่ยายเงิงให้ระวังแขเด้อว่าซะ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นกะอัน ย่านแขงับลูกเนาะ เพิ่นก็บอกให้ระวัง ได้ยินเสียงคากๆ ให้แล่นโลดว่าซะ ปื้อ ไม้ตกก็บ่ได้ สิมาให้แล่นโลด สามหน่อพี่น้อง บ่ใจขุดมา ชมไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง ชมไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ
โอ้ย อ่อนครับ
ตัวน้อยยังเอา ตอนนี้บ่าวใจกำลังหมุนเขาสับหน่อไม้ หลายพี่น้องเอ้ย หน่อไม้แถวนั้นบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ เสียงรถไผวะ
รถไทย เอาเสียง มีเสียงเดียวหรอกครับ เมื่อละบ่ สองคันนะ มาแก่น้ำมันเนาะ จ้า เสียงไกลเขา ไกลเขา
ค่อยละไกลมันใกล้เขาที่เขาเจ้าขี่ขึ้นมาพี่ เฮ้ย เฮาก็ลงไปเอารถเฮาหน่อยเด้อ เฮาก็เป็นห่วงรถคือกัน โอ้ย ขาซับ เสียมหักสะใจ มันนั่นก็อยู่ไกลนะ หาเสียมสิเปลี่ยนก็บ่มี
เออ
ปลา
โอ้ย
โอ้โต หน่อบักใหญ่กะวิอีกซ้ำ เจ้าซับมันบ่เป็นนะ
บ่ขาด
พี่น้อง มันบุย
แข็งไป แข็งไป
เฮ้ย เขาขี่รถไปใส่เลย
นั่นแหละ บ่ว่าสิเมือปากัน
เขาจื่อทางอยู่แต่ว่าคันเมือปากะ มันมีทางขามเฮ้ย เสียงรถไปทางพุ่นไหน
จังหวะ
ยา เสียงรถเขาเจ้าไปใส่ มันมีทางไปทางนั้นอยู่บ่ ฮะ ทางหน้าทางไหน เขาจะเอาโหลดไปได้ เออ ก็นึกว่าเมื่อป่า
โอ้ย จะนอนยังไงครับบริเพน ครับคางอะไรก็ดีเด้
ตรงนี้พี่น้อง จีสามหน่อ
เข้าไปข้างนะ
มีอีกบ่ ไปนะแม่ชนะ
ไปไม่ได้ แล้วกัน ได้ต้องไปข้างนั้น
เดี๋ยวสิลบมาพี่
เออ
เบาใจสิซับตัวนั้นอีกแล้ว ฮ่าฮ่าคุดเอาในกอเดียวนี่แหละ
คอยหาคอยหาไว้ล้างมือ
มีความห้าไว้แล้วก็เมื่อย ได้สำแห้งอุ้ยพี่น้องนอนนี่ก็มาลุ้นน้ำกันอีกพี่น้อง
มันหน่อยหน่อยนิดหน่อยครับผู้ชับ
ขาวจุกพวก
เคยชับน้องใหม่พี่น้องมันสิน้อยใหญ่
คันแมน ตะกี้ได้ชิบ้ากับดอกดาวอะไรพี่น้อง คันแมนมากับน้องดาวนี่โอ้สามสิลำบากกันบีห้องบีหายอยู่พี่น้องเลย จักอยากแบกกระสอบบ่จักอยากซับมันก็บ่ได้ง่ายเพราะปานใดเนาะฮะเนาะใหม่เนาะ แล้วระบาดนี้พ่อใหญ่พามได้พี่น้องพ่อใหญ่พามว่าคือเบ้าจัน ตะกี้ว่าสิให้เบาใจในของงัวบ่เฮ็ดดอกว่าซะไปหานำกันโลดมันไกลว่าซั่น พ่อใหญ่พามเปลี่ยนแผนให้ อย่างงัดเด้อยันเสียมาฮักได้ คันมันบ่ขาดแล้วอย่าดึงมันสิป่วยทั้งน่ะ
ข้าปูด มันฆ่าไม่อีกคืออะไรมันขาดเลย
เจ้ากระชับทั้งขางมันที่เออ
มันขาดแล้วมันฆ่าไม่
ป้าเถอะ เบิ่งการดึงพี่น้อง โอ้ยไม่นี่มันเมียนซื่อๆแค่นั้นความจริงนะมันขาดเรียบร้อยเลย
เป็นหนึ่ง
จะยังงัดเด้อ
เป็นแล้วบัด
ป้าเถอะ ดึงหน่อไม้โอ้โอ้
เอ้ยหักแล้ว
หนานเขาเอาแล้ว บ่ได้เฮ้อ ไปเอาแล้วบ่งามซ้ำมาที่ได้แบบมาออกมาแบบ สวยเลิศหรู สุดท้ายก็โอ้ย โอ้ยจะเป็นลำบากหน่อไม้หน่อนี่ แน่ขี้ลายซ้ำได้ครึ่งเดียวโอ้ย ลองดู
เอ้า
บ่พอใจพี่น้องเอ้ย
ขึ้นบ่ขึ้นบ่
จึ๊บใครก็บ่ได้นะพี่น้องรอชมต่อไป เถอะพี่น้อง อันนี้ห้องสาวซุยพี่น้อง มาซ้อมก่อน ซ้อมก่อนพี่น้องเลย เฮ้ยเฮาบ่ได้ซ้อมเฮากำลังสิมาซ้อมนะ
ได้แล้วมาภาพนะ เนี่ยเลยเด็กน้ำใหม่สองอัน ใครดีมาให้
ผ้าเฮาได้ตัวน่ะน้ำเจ้านะน้ำยานะ
เออ ข้ามึงบอก
ผ้าเฮา
มาผู้สอบก่อนผู้เอาไปน้ำไม่อายเอานี่
โพพี่น้องซ้อมกับพี่น้องเลยเพื่อนละพี่น้องสวัสดีป้าลุงไหมลุง กี่น้อย
สวัสดีป้าลุง
ตาจนดูน พี่น้องมาหอดเทือนแล้วมื้อนี้หน่อไม้เฮาสิเฮ็ดธงให้อัน ให้บ่าวใจเอาไปขาย
วาย
<laughs> พี่น้อง
ได้บ้านก็ได้จะว่า
สิเฮ็ด สิเฮ็ดธงให้บ่าวใจเอาไปขาย
แล้วก็ไปขายใส่
ตัวได้ใหญ่ลูกจับมึงดู ตัวได้ใหญ่กว่าหมู่
ตัวนี้
ตัวใด คำแม่นเอาอันคำแม่นเอานางดาวไปนำน่ะแม่เอ้ยเฮาน่ะหาย
เออ
ของหนทางคืออยากตายนี่บาดนี่พาชับหน่อไม้บ่จักแบกจักหามโอ้ยคิดกูคิดอันคิดดีแล้วว่าเอาใจมานำนี่
มันบ่แม่นมันสิง่าย
ต่อไปนี่กันนะพี่น้องสิเฮ็ดธง
ไปซับกันนอนหนึ่งก็เป็นชั่วโมง
ธงละ
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นี่
ธงละ20 บาทพี่น้องเสียดไปขายเบาใจไปขาย
อ๋อจังน่ะ
โอ้ยเห็นว่ากันเนาะ
เขาเจ้าชื่อเจ้า40 บาทเขาเจ้าจะแกงค่ะ เออ
พี่ช่างอะไรนางดาวมีแต่หน่อใหญ่ๆเอาไปใส่กัน
เบิ้งหาสิสลักให้
นั่นนี่มันก็ขึ้นนู่นอยู่เบิดปีแต่ว่า
นี่
แรกกันนั่นนี่นะ
พ่อ นี่ธงนึง
นางดาวเห็นไหนมึงดูพี่น้อง
นี่ธงนึง
มันเป็นตะรวยคักบัด
อันนี้ธงนึง ตื่มยอดนี้ อันนี้กับตัวนี้ธงนึง
ปลากับห้อยน่ะจะเป็นมาลายเมื่อคือมีเวลานะห้อยน่ะกับกาบตำอันตำมันงาไม้งาอิหยังนะ
หอยใหญ่จุ
ห้อยจูบ ปิ้งกับสิลายแหละหางระเบาไข่ลงไปบ่เห็นพอโต
เออ
ระเบาไข่ลงไปซับหน่อไม้
บ่าวไข่ก็ไปนำกัน
ไป
ห้อยยังกับกับน่ะ
ห้อยจูบ
ตัวนี้ กับตัวนี้พ่อธงนึง
พากันง่วงเมาซะ
บ่ได้งมแล้วผ้าออกมาพี่น้อง เห็ดถงปลาทงยางหน่อยนาง
ธงยางทำแต่ธงใหญ่เลย
ถุงใหญ่
อันนี้พี่น้องเอ้ยตัวนี้เฮาจะเอาไปให้พ่อทบอยเลือกหน่องามที่สุดไปให้เพิ่นต้ม
หน่อไม้นี่มีแต่หน่อไม้อันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีว่าแต่ปลาล่อมามันดำโลดห้องหน่อไม้ดินแข็ง
หน่อไม้ดินแข็งมันบ่แม่นหน่อไม้อัน
ดินดากมันง่อยอยู่นะ
อ่ะ ส่งเงินเหรอ
เออ บ่แกะกะซ่างนาง อย่าจีกกะซ่าง
บ่จีก
บ่ได้ไปขายดอก มีแต่สิแบ่งไปให้ย่า แบ่งไปให้แม่ใหญ่เขียวนำ
กายมาหั่นบ่ สิแบ่งให้ลาวก็บ่แบ่ง
แบ่งให้ไผ
แล้วเอาถุงนะมาให้กันนะ
ย่ามึงนั่น กายมาน้องมาเขียนน่ะ
ก็กายมาแล้ว ปุดปัดปุดปัดมาแล้ว
มาก็สิเละสิหึงนะ
มันจับกันโลด
เอาให้ย่า เอาสีงามๆ แน่ดาว เอาพอ เอาแบบเป็นตาต้มแน่ เก็บใส่โตเป็นเหี่ยวหลาย อีแม่เลือกให้แน่แม่ เลือกให้ย่าบุ้มนะ
เบิ่ง ตัวนี้ก็ให้ละ ตัวนี้ก็ให้
ใส่ถุงเนี่ย นี่ก็พอหม้อหนึ่ง
พอ เอาไปบัดนี้
แถมลาเนาะ
อืม
เอาไป ให้ลาวต้มเอง ลาวอยากเผาก็สุดแล้ว
มัน
เอาไปกันเด้อ
เออ เอาไปเลย
อ้าว ไม่ใช่นะนั่นน่ะ ฉันจะเอาไปให้พ่อโบ
เธอสำนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ก็เจ้าบ้านพ่อเฒ่าบอย พี่น้อง หม้อนี่ก็สมมาพาควร พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน สำบายดีพี่น้อง
เมียน